สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการสรุปเนื้อหาเข้มข้น เพื่อเตรียมตัวสอบนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิชากฎหมายแพ่ง สาม ในหน่วยที่ หก ซึ่งเป็นเรื่องกฎหมายครอบครัวที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องกรอบกฎหมายที่ออกแบบมาเพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้เยาว์โดยเฉพาะ ว่าแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่า มีอะไรที่เราต้องรู้บ้าง เอาลองนึกภาพตามกันดูเล่นๆนะครับ สมมติว่ามีเด็กคนหนึ่งเนี่ยได้รับมรดกมา สิบ ล้านบาท โอ้โห คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วใครล่ะครับ ที่จะมีอำนาจจัดการทรัพย์สินก้อนโตขนาดนั้นตามกฎหมาย นี่แหละครับคือปัญหาหลักที่กฎหมายต้องเข้ามาจัดการ และเป็นหัวใจของเรื่องที่เราจะมาสรุปกันในวันนี้เลย และเพื่อที่จะตอบคำถามเมื่อกี้นี้ได้นะครับ เราจะมาไล่เรียงกันไปตาม ห้า หัวข้อนี้เลย ผมจะค่อยๆ พาไปทีละสเต็ปเพื่อให้เรื่องที่ดูเหมือนจะซับซ้อนเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายจำง่าย โดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ รับรองว่าฟังจบแล้วเคลียร์แน่นอนครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยทำไมผู้เยาว์ถึงต้องมีผู้ดูแล เราต้องเข้าใจแก่นของมันก่อนครับ ว่าจริงๆ แล้วกฎหมายพยายามจะเข้ามาแก้ไข หรือป้องกันปัญหาอะไรกันแน่ คืออย่างนี้นะครับ ตามกฎหมายแล้วเนี่ย ผู้เยาว์ก็คือคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งกฎหมายจะมองว่าคนกลุ่มนี้เป็นผู้หย่อนความสามารถครับ พูดง่าย ๆ ก็คือ กฎหมายเข้าใจดีว่า ผู้เยาว์อาจจะยังไม่มีวุฒิภาวะ หรือประสบการณ์มากพอที่จะไปทำนิติกรรมสัญญา หรือจัดการเรื่องซับซ้อนอย่างการเงิน หรือทรัพย์สินด้วยตัวเองได้ดีพอ แล้วก็อาจจะถูกคนอื่นเอาเปรียบได้ง่าย ๆ นั่นเองครับ แล้วก็เพราะเหตุนี้ล่ะครับ เพื่อเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของผู้เยาว์ กฎหมายก็เลยกำหนดให้ต้องมีบุคคลที่เรียกว่าผู้แทนโดยชอบธรรมขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่ตัดสินใจ และทำสิ่งต่างๆ แทนตัวผู้เยาว์ครับ แล้วทีนี้ผู้แทนโดยชอบธรรมคนแรกที่กฎหมายนึกถึงคือใคร ก็ต้องเป็นคนใกล้ชิดที่สุดใช่ไหมครับ นี่เลยครับนำมาสู่สิ่งที่เราเรียกว่าอำนาจปกครอง หรือถ้าจะให้เรียกง่าย ๆ ก็คือ แผน A ที่กฎหมายวางไว้ เป็นอำนาจที่เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ จากความสัมพันธ์ของพ่อแม่ลูกนั่นเอง ใช่เลยครับ นี่คือแผน A ของกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งห้าหกหก บิดาและมารดาที่เป็นพ่อแม่กันโดยชอบด้วยกฎหมายนี่แหละครับ คือผู้ใช้อำนาจปกครอง ซึ่งก็หมายความว่าเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้เยาว์โดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องไปทำเรื่องแต่งตั้งอะไรให้วุ่นวาย ซึ่งกฎหมายก็กำหนดเรื่องนี้เอาไว้ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างหรือปัญหาตามมาทีหลัง อย่างเช่น ถ้าพ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไป อีกฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะมีอำนาจปกครองแต่เพียงผู้เดียวไปเลย หรือในกรณีที่เด็กเกิดจากแม่ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับพ่อเนี่ย แม่ก็จะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองแต่เพียงผู้เดียวโดยอัตโนมัติเช่นกันครับ แต่คำถามก็คือ แล้วถ้าเกิดแผน A ที่ว่าเนี่ยมันใช้ไม่ได้ล่ะครับ เช่น ผู้เยาว์ไม่มีทั้งพ่อและแม่เลย กฎหมายก็มีแผนสำรองเตรียมไว้ให้ครับ แผน B ที่ว่านี้ก็คือ ผู้ปกครองนั่นเองครับ ผู้ปกครองเนี่ยจะไม่ได้เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาตินะครับ แต่จะเป็นบุคคลที่ศาลเป็นผู้มีคำสั่งแต่งตั้งขึ้นมา ตามมาตรา หนึ่งห้าแปดห้า ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ผู้เยาว์ไม่มีพ่อแม่ หรือว่าพ่อแม่ถูกถอนอำนาจปกครองไปแล้วเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่ ถูกศาลสั่งถอนอำนาจปกครอง หรือว่าตกเป็นคนไร้ความสามารถ หรือหายสาบสูญไป ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นหลักประกันว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้เยาว์จะต้องมีผู้คุ้มครองตามกฎหมายอยู่เสมอครับ และนี่คือประเด็นสำคัญที่ต้องบอกว่า มักจะออกข้อสอบบ่อยมากครับ คือความแตกต่างระหว่างอำนาจปกครองของพ่อแม่ที่เป็นไปตามธรรมชาติ กับความปกครองโดยผู้ปกครองที่มาจากการแต่งตั้งของศาล แม้ว่าที่มาจะแตกต่างกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน และต้องจำให้แม่นเลยก็คือ ทั้งสองตำแหน่งนี้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้เยาว์เหมือนกันครับ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่า ใครเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมได้บ้าง คราวนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าคนเหล่านี้มีอำนาจทำอะไรได้บ้าง แล้วมีหน้าที่อะไรที่ต้องทำมาดูในภาคปฏิบัติกันครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งของสิทธิกันก่อนนะครับ สิทธิก็คือสิ่งที่กฎหมายอนุญาตให้ผู้แทนโดยชอบธรรม สามารถทำได้ เพื่อให้การดูแลผู้เยาว์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ โอ้โห ตามมาตรา หนึ่งห้าหกเจ็ด นี่ จะเห็นเลยนะครับว่า สิทธิที่ให้มาเนี่ยครอบคลุมกว้างมากจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องในชีวิตประจำวันอย่างการกำหนดว่าลูกจะอยู่ที่ไหน ไปจนถึงเรื่องสำคัญสำคัญ อย่างการเรียกให้ลูกกลับคืนมา หรือแม้กระทั่งการเข้าไปจัดการทรัพย์สินทั้งหมดของผู้เยาว์เลยทีเดียว มีวลีหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ มาจากตัวบทกฎหมายโดยตรงเลยก็คืออำนาจในการทำโทษบุตรตามสมควรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอนครับ คำถามที่ตามมาทันทีก็คือไอ้คำว่าตามสมควรเนี่ยเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนกันแน่ คือกฎหมายอนุญาตให้ลงโทษเพื่อสั่งสอนได้นะครับ แต่ไม่ใช่การทารุณกรรม การลงโทษอะไรก็ตามที่มันรุนแรงเกินกว่าเหตุ โหดร้าย หรือว่าทำไปเพราะอารมณ์โกรธเนี่ย อันนี้ถือว่าเกินกว่าสิทธิแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะต้องรับผิดตามกฎหมายด้วย แน่นอนครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ เมื่อมีสิทธิหรือมีอำนาจแล้ว ก็ต้องมีหน้าที่หรือความรับผิดชอบตามมาด้วยเช่นกันครับ หน้าที่หลักๆ ก็มีตั้งแต่การอุปการะเลี้ยงดู ให้การศึกษาตามสมควร ไปจนถึงเรื่องสำคัญอย่างการจัดการทรัพย์สินของผู้เยาว์ด้วยความระมัดระวังเยี่ยงวิญญูชน คำว่าวิญญูชน ก็คือการดูแลจัดการเหมือนกับที่คนปกติ ทั่วๆ ไปเขาจะดูแลทรัพย์สินของตัวเองนั่นแหละครับ คือต้องรอบคอบ ไม่เอาไปเสี่ยงในสิ่งที่ไม่สมควร ทั้งหมดนี้ก็เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เยาว์เองครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องจำให้แม่นๆสำหรับการเตรียมสอบกันดีกว่าครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้เยาว์มีอยู่ สอง ประเภทหลักๆ ด้วยกัน ซึ่งเราจะมาเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ในสไลด์ถัดไปเลยครับ ตารางนี้คือหัวใจเลยครับ สรุปความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเอาไว้หมดแล้ว การเข้าใจว่าใครมาจากไหน มีที่มายังไง ใช้ในสถานการณ์ไหน คือกุญแจสำคัญในการตอบข้อสอบเลยครับ และอย่าลืมจุดร่วมที่สำคัญที่สุดนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นใคร ทั้งคู่ก็มีบทบาทเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมเหมือนกัน ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันคือมุมของสิทธิและหน้าที่ที่ผู้ใหญ่มีต่อเด็กใช่ไหมครับ แต่กฎหมายก็ยังกำหนดหน้าที่ของบุตร ที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่ไว้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็นับเป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดนะครับ ว่ากฎหมายสร้างสมดุลระหว่างสิทธิของพ่อแม่ กับหน้าที่ในการคุ้มครองเด็กอย่างไร สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบนะครับ